ติดขาครับ นี่นี่ นี่ติดโอ้โห อันนี้ก็ติดนี่ท่านผู้ชมครับนี่ครับหนึ่งตัว ยังไงเนี่ยท่านผู้ชม นกอะไรเนี่ยครับหนูพุกใหญ่ โอ้ดูไอตัวนี้ดูครับนี่ เรามายามหนูตอนเช้าด้วยกันนะครับท่านผู้ชมกับดัก20อัน เมื่อคืนได้ไป12ตัวแล้วก็ ตอนดักเสร็จมันติดตามหลังอีก1ตัวรวมเป็น13ตัวนะครับ เช้านี้เราจะมีผลงานกี่ตัว ติดตามรับชมด้วยกันครับผม อันแรกแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี้เอง เป็นยังไงเป็นยังไงไหนดูหน่อยสิอุ้ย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 ดิ้นดิ้นครับดิ้นครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นครับหนูใหญ่ครับ ท่านผู้ชม หนูใหญ่หนูใหญ่ ดิ้นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นตัวหนูหรือยังครับนี่โอ้โหกัดกัดครับกัด ไม่รู้ติดตรงไหนนะเนี่ย ผมยกดูก่อน โอ้โห ติดขาครับนี่นี่ นี่ติดขาครับท่านผู้ชม อันแรกก็เจอเลยครับหนูพุกใหญ่ครับผม นี่ครับ ติดขาอยู่หน่อยเดียวเองหนูพุกใหญ่ ใจสวยด้วยท่านผู้ชม สวยสวยเลยตัวนี้ ครับหนึ่งครับแต้มแรกของเรามาแล้ว ตรงนี้เป็นยังไงบ้างโอ้ ตรงนี้ก็มีผลงานครับท่านผู้ชม นี่ หนึ่งตัวดินขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เลย นี่ครับหนึ่งตัวดินขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เลยครับ มีดีดท่านผู้ชม โอ้ อันนี้มีผลงานครับ นี่ครับ นอนอยู่นี่ครับนี่ หนูพุกครับ หนูพุกไซส์สวย อีกหนึ่งแต้ม เมื่อคืนก็ดีดนะครับอันนี้แต่ไม่อยู่ โอเค สวยๆครับอีกหนึ่งแต้ม นี่ครับหนูพุกอีกหนึ่งแต้มเช้านี้นี่ ได้หนูพุกทั้งนั้นเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืน เช้านี้ก็เป็นหนูพุกหมดเลย เหยื่อของเราเหมาะกับการได้หนูพุกครับนี่ทางมันสวยนะเมื่อคืนเราได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้ หนูพุกเหมือนกันนี่ออกมาจากรูนี้ ข้ามหัวคันนา นะครับแล้วเข้าไปในนานู่น ข้างหน้านี่เมื่อคืนของเราติดไป3หลังเรียงๆเลยนะครับ เช้านี้เรามาลุ้นด้วยกัน จะแฮตทริก3หลังเรียงๆอีกหรือเปล่าโอ้โห หลังแรกพลาดแล้วครับนี่ท่านผู้ชม ดีดนะครับแต่ไม่อยู่ เมื่อคืนเราได้หนูพุกใหญ่นะครับตรงเนี้ย น่าเสียดาย รอยดีดแต่ไม่อยู่ครับ หนูเราไปทางไหน ไม่อยู่ครับดีดแต่ไม่อยู่ครับ ได้แต่แฮตทริกไม่ได้แล้วครับเพราะว่า ดีดไม่อยู่ไปอันนึงละดู2อันนี้ครับมาลุ้นด้วยกัน โอ้โห นู่นนอนอยู่นู่นหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวติดกันโอ้โห อันนี้ก็ติดนี่ท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับ นอนอยู่นี่หนึ่งตัว เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่ครับนี่ครับหนึ่งตัว หนูพุกนะครับเมื่อคืนสองหลังนี้ก็ติดนะครับติดทั้งสองหลังเลย <laughs> มันกัดข้าวครับเนี่ยผมดักในนานะอันนี้ รอยมันกัดข้าวเขาเละเลยครับ ผมเลยลองวางมั่วๆไป ได้ผลจริงๆด้วย <laughs> นี่แล้วก็อีกอันนึงอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆกันเลย นู่นครับ นู่น นี่ตายแล้ว สองตัวครับ ตรงนี้ พลาดไปตัวหนึ่งดีดไม่อยู่ เอาออกมา เอาออกมา ตัวกินข้าวชาวนา นี่หนึ่งตัว นี่ครับสองตัวหนูพุก <laughs> สองตัวครับ เสียดายอันนี้ดีดไม่อยู่ โอเคมีแต้มครับตรงนี้เมื่อคืน3เช้า2เรามาลุ้นข้างหน้าด้วยกันนะครับ ตรงนี้หนูครัวนะครับท่านผู้ชม ว้าวไม่มีผลงาน นี่ครับไม่ดีดนะครับ นี่ สวยนะครับทางที่ผมดักไว้เนี่ย ทางหนูพุกใหญ่นะครับ ไม่ดีดไม่ดีด น่าจะเป็นยังไง อุ้ย เอา ยังไงเนี่ย โอ้ <laughs> ยังไงเนี่ยท่านผู้ชม นกอะไรเนี่ยครับ โอ้โห ผมดักหนูแต่นกดันมาติด เนี่ยท่านผู้ชม นกเอี้ยงนะครับ นี่ นกเอี้ยงหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้โหดักหนูแต่นกติด นี่ ไม่เอานะครับเดี๋ยวผมปล่อย ตัวเดียวไม่เอาครับไม่พอกิน <laughs> เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน ใกล้ๆกันเนี่ยมีอันนึง เดี๋ยวค่อยไปปล่อยนกกันครับ อุ๊ย มันกลับเราหายไปไหนเนี่ยท่านผู้ชม คือเราได้ตัวไปแล้วนะตรงเนี้ยนี่ครับเชือกเรา นี่เชือกเรานะที่เรามัดไว้ มันดึงกลับลงมาข้างล่างเนี่ย ตัวหนูอยู่ป่ะเดี๋ยวผมแหวกดูก่อน โอ้โหอยู่ครับอยู่ครับเห็นตัวละเห็นตัวหนูแล้วครับ นี่ ดีดลงมานอนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมล้วงออกมาให้ดูครับ นี่ครับนี่ครับนี่หนู ขาหนูอยู่ตรงนี้ครับ ออกมาแล้ว นี่ครับพุกไซส์สวยอีกแล้วท่านผู้ชม นี่ ครัวนี้ หนูหนึ่งนกหนึ่งครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยนกกันครับ ผมก็ว่าได้ยินเสียงอะไรบึบบึบ เสียงนกดิ้นนี่เอง ถ้าไม่มัดไว้เนี่ย มันคงพากลับเราบินไปแล้วครับท่านผู้ชม โดนขามันครับ นี่ครับ นกเอี้ยงปะ ปากมันเหลืองๆนกเอี้ยงนะครับ นี่นะครับผมปล่อยไปเลยนะครับ ไป อ้าว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ถึงแล้วครับข้างหน้านี่เอง ผมได้ยินเสียงหนูผมขู่นะครับมีหนูติดแน่ๆครับหนึ่งตัว อันนี้ไม่ดีดครับนี่กลับยังอยู่เหยื่อก็ยังอยู่ อันนี้น่าดีดนะครับเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ปากรูเลยเนี่ย เมื่อคืนก็ไม่ดีดนะครับ นี่เสียงหนูขู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ ปลาวันปลาวัน กับผมอยู่นี่ท่านผู้ชม ตัวหนูอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ นี่ นี่ครับ หนูพุกใหญ่ โอ้ดุดุไอตัวนี้ดุครับ นี่นี่ โอ้โหโอ้โหดุดุ กัดมีดผมแล้ว กัดมีดผมแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาออกมาให้ดูชัดๆ นี่ ดินป่ายับเลยครับไอตัวนี้ ดีที่หมาไม่เห็น เมื่อคืนตรงนี้ครับ ที่เราเสียงดังไม่ได้ หมามันจะเห่า <laughs> เลยต้องพูดกันเบาๆเมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ติดหางหน่อยเดียวเองนี่ครับ <laughs> ติดหางหน่อยเดียวเอง นี่สวยๆครับ หนูพุก โอเค ไปลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ เราไปลุ้นอันสุดท้ายด้วยกันนะครับ นี่อยู่บนโคกนี่ครับ อันสุดท้าย เมื่อคืนได้ตัวนะครับ บนโคกนี้ ได้หนูพุกไปหนึ่งตัว เพราะว่าดักไว้หนึ่งอัน เช้านี้เรามาลุ้นด้วยกันครับ จะเป็นยังไง ยังมีตัวอยู่หรือเปล่า โอ้โห ไม่ดีดครับ มีตัวเดียวครับตรงนี้ ไม่ดีดละ นี่ครับกลับเราวางอยู่นี่ คืนได้ตัวไปแล้วครับ คงมีตัวเดียว เก็บกับดักหนูมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม 20 อัน ได้หลายตัวอยู่นะครับ เช้านี้ ได้กี่ตัวเดี๋ยวเราลองมาเทนับกันดูนะครับ นี่ หนึ่งตัว วางไว้ตรงนี้หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัวครับท่านผู้ชม กับดัก 20 อันได้หนู8ตัวครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นหนูพุกหมดเลย8ตัวของเรา พุกไซส์สวยหมดเลย นี่มีตัวนี้ติดขาอยู่หน่อยเดียวเองนี่ครับ <laughs> ติดขาหน่อยเดียวเอง โอเค ก็สรุปนะครับเมื่อวาน 13 ตัว ตอนยามกลางคืน 12 ตัว แล้วก็ตอนเดินตรวจเหยื่อกลับ ได้อีก 1 ตัวนะครับ เป็น 13 ตัว และตอนเช้าอีก 8 ตัวเนี่ยฮะแต่เนี่ยผลงานตอนเช้าล้วนๆเลยนี่ฮะที่ผมถืออยู่เนี่ย 13 กับ 8 เป็น 21 ครับท่านผู้ชม กับดักหนู 20 อันนี้เป็นเหยื่อขี้ใต้นะครับเหยื่อเด็ดที่หนูพุกชอบนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดติดตามนะครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทีมงานทำมาหากิน Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรสนุกสนุกอีกแน่นอนครับท่านผู้ชม คอยติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ